เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดชนะสงคราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรมหาวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่แขวงชนะสงคราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณ สร้างในสมัยอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานในการสร้าง เดิมเรียกว่าวัดกลางนา ต่อมายกสถานะเป็นพระอารามหลวง เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้น ให้คล้ายคลึงกับกรุงศรีอยุธยามากที่สุด วัดที่ตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง ได้ทรงปฏิสังขรณ์ใหม่ ตลอดจนเปลี่ยนชื่อวัดให้เหมาะสม โปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อวัดกลางนาเป็นวัดตองปุ และให้เป็นวัดพระสงฆ์ฝ่ายรามัญ เช่นเดียวกับวัดตองปุที่กรุงศรีอยุธยา เพื่อเทิดเกียรติทหารชาวรามัญในกองทัพสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับพม่าในสงครามเก้าทัพ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดตองปุ แล้วถวายเป็นพระอารามหลวง โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าวัดชนะสงคราม เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงมีชัยชนะต่อพม่าในการรบทั้งสามครั้ง วัดชนะสงครามได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ทรงเริ่มดำเนินการก่อสร้างที่บรรจุพระอัฐิเจ้านาย ฝ่ายกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ที่เฉลียงพระอุโบสถด้านหลังตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชอุทิศพระราชทรัพย์ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ดำเนินการ แต่การก่อสร้างมาแล้วเสร็จ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์ ให้ราชบัณฑิตยสภาก่อสร้าง ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นนายกราชบัณฑิตยสภา และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงก่อสร้างจนเสร็จสิ้น ได้มีพิธีอัญเชิญพระอัฐิจากพระราชวังบวรสถานมงคลไปประดิษฐานในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบ พระประธานในพระอุโบสถ มีนามว่าพระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นแล้วบุด้วยดีบุกลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร สูง สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร ประดิษฐานบนฐานสูง หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร มีพระอัครสาวกซ้ายขวานั่งประนมมือสององค์ เป็นพระปูนปั้นเช่นกัน วัดชนะสงครามเป็นวัดที่ประสบความสำเร็จสูงมากในการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม มีพระภิกษุสามเณรสอบปริญญาธรรมได้ปีละจำนวนมาก แม้แต่สามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค และได้รับพระราชทานอุปสมบท ในพระบรมราชานุเคราะห์ก็มีมาก วัดชนะสงครามยังคงให้ความสำคัญแก่การศึกษาพระปริยัติธรรม โดยเฉพาะ สายภาษาบาลีอย่างคงเส้นคงวา มีชาวพุทธผู้ชำนาญภาษาบาลีจำนวนมาก เคยศึกษาที่วัดชนะสงครามแห่งนี้มาก่อน ปัจจุบันวัดชนะสงครามมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระมงคล กฤษกิติวังโส เป็นเจ้าอาวาส